สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้ เราจะไปสอบห้าบทนะคะ เอาจริงช่วงนี้คือเหนื่อยมาก เพราะว่า งานที่อำเภอหนักมากทุกคนที่จะลองวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะยูนะคะทุกคนได้มาสักพักแล้วนะคะ ลองหลายครั้งแล้วแต่ยังรู้สึกว่า มันแปลกๆ เพราะว่าเราลงอะไรผิดหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาลองให้ทุกคนดูกันนะคะ หน้าตา cushion จะเป็นแบบนี้ นี่ สี ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์สาม นะคะ อ่ะ แท็บให้ทุกคนดู นี่นะคะ หนึ่งแท็บนะทาได้ครึ่งหน้า ใจนี่แบบอยากลองซื้อมาใช้ทุกอันเลย แต่อันที่มีก็ยังใช้ไม่หมดนะคะ บางทีถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เฉยๆมันจะแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีก็ต้องอดใจแบบ อ่ะ ใช้ทีละอันดีไม่ดีลองไปก่อนอะไรเงี้ยทุกคน อันนี้ก็จะยังมีรอยอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราเอาแค่นั้น เป็นคนที่แบบชอบให้มันเห็นรอยเห็นอะไร เพราะว่าผิวหน้าคนเรามันไม่เป๊ะไม่เนียนอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติ นี่คือ นี่ก็ใครมีครีมบัตรใช้ครีมบัตรนะคะ แต่ว่าบูมินสะดวกใช้ อันนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าสีมันสวยดีแล้วก็เกลี่ยไม่ยากเห็นไหม อืม แล้วก็ทำให้ makeup ปัดอ่อนติดทนด้วยนะคะ อาจจะกะระยะพลาดไปนิดหน่อย ทาแป้งนะคะ เนี่ย โอ ดี บี โอ เขียนดีมาก แล้วก็ไปป้ายยาพี่ๆมาหลายคน มันจะไม่มีหัวแปรงนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นหัวเหลา ซึ่งไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเรามีแปรงที่เป็นแปรงอยู่แล้วนะคะ คือเนื้อมันเนี่ยทุกคนดูเนื้อ เนื้อมันจะไม่มีความแบบเหมือนกับเนื้อดินสออะ เนื้อดินสอมันจะมีความเป็นขุยไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ย คือยังไม่เจอแบบที่ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อันเนี้ยคือถูกและดี ก็จริงอะที่มันเป็นหัวแบบนี้แล้วมันเขียนแล้วมัน control ยากใช่ปะ คือเครื่องสำอางมันก็ดีหมดแหละ อยู่ที่ว่าเราอินอันไหน ช่วงนี้คืออินอันนี้ทุกคนดูเห็นปะ เสร็จปุ๊บเราก็เขียนเขียนไว้ก่อน แล้วเราก็ปัดจ้า นะ สวยมาก มันอาจจะดูเข้มเพราะว่าไฟเราไม่พอนะคะ ของจริงคือสีพอดี แล้วก็อันนี้ก็ อันนี้ก็ดีนะในเซเว่นซาสิเอ้ยซิทูซิต แต่ว่าหัวดินสอหัวแบบเนี้ยแบบ มันก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ สำหรับบูมเมนบูมเมนว่ามัน control ยาก หัวเล็กไปก็ไม่ดี หัวใหญ่ไปก็ไม่ดี ผู้บริโภคคนนี้อาจจะเรื่องมากไปอีก <laughs>
ตัวเขางงมาก
ว่า มันจะขึ้นทีเดียวหมายถึงว่าตัวจะเหมือนเขาคือกินตอนนี้มันไม่อ้วนหรอก คือมันจะเห็นอีกทีคือตอนมันอ้วนเลยอะ
เขาไม่ใส่สีขาวได้ไหม จะน่าเกลียดไหม
สีขาวคือ อันนี้คืออะแดปแปรงนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้เอาแปรงมา
อันนี้อันนี้
นี่คือสีลิปที่ถูกต้อง ตาแบบวิงมาก